สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม Tenchu ภาค 2 นะฮะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเล่นค้างกันไว้ในบทบาทของ Rikimaru นะฮะ ในด่านที่ 2 คราวนี้เรามาต่อกันในด่านที่ 3 เลยนะฮะ ขออนุญาตข้ามฉากนะฮะ แล้วก็ขออภัยนะที่เสียงอาจจะแหบ มากเลยล่ะ <laughs> ตอนนี้เสียงแหบมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปเล่นลิเก นะฮะ เริ่มเล่นตั้งแต่1 ทุ่มนะครับไปจนถึง5 ทุ่ม แล้วก็วันนี้อีก <laughs> เมื่อวานด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยนะในเวลาเดียวกันนะฮะ เสียงก็เลยไม่มีแล้ว <laughs> นะฮะรับจ็อบเล่นลิเกนะฮะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพ ทำมาหากิน อะไรขนาดนั้นนะฮะ เป็นตัวโจ๊กนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ตัวโจ๊กดาวร้ายนะฮะทีแรกเล่นเป็นตัวโจ๊กนะฮะ ไม่ค่อยผ่าน <laughs> เหมาะกับบทโหดๆมากกว่านะฮะ ตบนางเอกนะฮะ ชอบนะตัวโกงแม่งได้นางเอกก่อนพระเอกอีก เอาไปแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็ ขอขอบคุณนะฮะขนมสาลี่ จากคุณแม่วิไลนะฮะสุพรรณบุรีนะฮะที่อุตส่าห์นำมาฝาก นะฮะ อร่อยมากนะฮะ กินได้แค่ก้อนเดียว นอกนั้นแม่ง <laughs> พระองค์พระเอก นางลิเกแม่งเอาไปแดกหมดเลย <laughs> พวกมนุษย์จิบหาย กูออกไปเล่นแป๊บเดียวกลับมาสาลี่กูหมดเลย ต้องใส่เสื้อเกราะนะฮะสำหรับ ด่านนี้ ความจริงไม่ใส่ก็ได้แหละแต่กูอยากใส่ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย กูก็นึกว่ามึงจะหันมาไอ้เหี้ย ไม่รู้เป็นโรคอะไรพอฆ่าแล้วปุ๊บต้องเก็บดาบ มันทำให้วิ่งเร็วขึ้นมั้ง หรืออุปทานไปเองก็ไม่รู้ เฮ้ยจะ เฮ้ยชุบ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยข้างหน้าเลย เดี๋ยวเธอมึง ไอสัตว์ ปาดคอแม่งเลยเหี้ย เอ้ย เฮ้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวมึงไอสัตว์ ปาดคออีกหนึ่งศพ ตายซะ ไปไงต่อวะ กูมั่วแล้วอะไรกัน เดี๋ยว กูดาบมึงดีชิบหายฟันทีเดียวแม่งกระจายหายหมดเลย นี่เขาสารตะกร้ามาไม่ดีหรือดาบเราดีวะ โอ้ยชิบหายแค่สะกิดปึ๊ดเดียว แม่ง เฮ้ย หันมารับความตายซะไอ้สัตว์ แม่ง ทิ่มแม่มเลย สาธุไปผุดไปเกิดเถอะมึง ซ้ายขวาไม่มีใครกูโอ๊ย มีไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายขนาดนี้มึงยังมองไม่เห็น มึงเป็นพลธนูได้ยังไงวะ ไอ้บันไลจริงๆอะ แม่งสว่างก็สว่างนะเสือกมองไม่เห็นไอ้เหี้ย มึงก็จะเดินมาเยอะดิ วาย ปาดคอแม่งเออ ตายซะ ไปไงต่อวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกับดักกับดัก พายแล้ว โอ้ยเอ้ยตกใจหมด รอให้ status ตกใจกับคำถามมันหายไปก่อนนะโอ้ยเหี้ยรำคาญเสียงตัวเอง มันต้องหลบในเงามืดเอ้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยปวดหัวไงไอ้สัตว์ไป มึงไปหายาแก้ไข้ในนรกเถอะไอ้เหี้ย จิบหายอยู่ดีๆปวดหัว เอาซะกูตกใจนึกว่าแม่งเห็นกู กูได้แล้ว น้ำยาชวนป่วยปีแปกอตาลูกอกตัญญูของแท้ต้องมีโลโก้ลูกตบหัวพ่อเล่น อกตัญญูเหลือเกิน มันเอาไว้เพิ่ม HP นะเว้ยไอยาเนี่ย แต่แม่งกว่าจะแดกได้ไอชิบหายลีลา โดนฟันทีเคี้ยขวด <coughs> ขวดกระเด็น ไม่มีค่าเหี้ยเลย เฮ้ย ไอ้ยะ สดๆก็ได้ไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย ไปดีเถอะนะกูขออวยพรสู่สุคติเถอะไอ้เหี้ย ตั้งไงต่อวะ เดาว่าน่าจะเป็นข้างหน้าเนี่ย โอ้ย กูได้ยินเสียงคนเก็บฝักดาบ เอ้ยเก็บดาบเข้าฝัก มันต้องมีอะไรแน่ๆ กระดึบ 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 ไปแล้วมึง มึง มึง ไปสู่ที่ชอบที่ชอบไอ้สันเตน bye bye พลธนูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรวะ Archer ป่ะ เออคอยได้จำศัพท์เป็น hunter โดนเด็กป.5 ด่า เชี่ยโคตรเสียศักดิ์ศรีเรียกพลธนูว่า hunter เด็กป.5 ด่าบอก archer ไอ้ควายโอ้โหป.5 ไอ้มนุษย์ที่ไปเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เออเอามึงลงกูขึ้นก็ได้ ไอ้สัตว์เอ้ยลืมไปว่ามีตัวอยู่บนนี้ข้างบนเอ้ยอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง เออดาบมึงก็ดีนะเฮียทะลุกำแพงได้ด้วย เออเอา โอ้ชิบหายถ้ามึงโง่ขนาดนี้เป็นกูกูไม่จ้างมึงนักเนี่ย กูให้มึงไปเฝ้าไร่อ้อยดีกว่า เอาหันแล้วไม่เดินด้วย เอาไงกับมึงดีวะ เออจบเรื่อง ไอ้สัตว์ ทำให้พี่กูลดไป2ตอนนี้เหลือ98แล้วกูจะบู๊กับบอสได้ยังไงเนี่ย ด่านนี้กูต้องเจอบอสนะไอ้เหี้ย โอ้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  มานี่เพื่อนทิ่มแม่มเลย ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะลีลาทำไมมันตายแล้วไอ้ชิบหาย มึงจะลำดาบคารวะศพเหรอหรือมึงไหว้ครู ไม่มีใครกูไปละเอาถึงบอสแล้วนี่ว่า
The world is torn apart by war. I am the House of Goda's only hope. The peasants must learn their place.
You're wrong, Uncle. The people are the soul of this land.
Enough! Die!
Compassionate fool.
My lord!
ชิบหายโดนยิง ท่านเสนาโดนยิง เอ้ยโชกุนโดนยิง โชกุนปะวะ ไม่รู้ เอ้า กูทำไมไม่เก็บ กูทำไมไม่เอาดาบออกมา กูเก็บดาบทำเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยเลยมึง มึงกันได้กูก็กันได้ ไอ้ตัด เอาติ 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 แค่นี้แหละ ผ่าน แล้วเราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะ เพราะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยพอโดน ฟันจน HP มันลดครึ่งหนึ่งแล้วมันก็จะเข้าสู่
Defeated by a servant.
เนื้อเรื่องนะครับ
Sire Motohide, prepare to die.
ด้วยความที่รักลุงไง ลุงจะมาชิงบัลลังก์นะฮะ ไอ้เหี้ยไม่สำนึก ไปแล้ว สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ได้ สกอร์เป็น Expert Ninja นะฮะ Ninja ผู้ชำนาญงาน <laughs> ไอ้เหี้ยรู้ตัวไป 2-3 คน เอาละครับสำหรับคลิปนี้พอไปแค่นี้นะ ขออภัยที่เสียงแหบแห้งนะฮะ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะ ขออภัยด้วยที่เสียงแหบแห้งนะฮะ อาจจะ รบกวนกระจิตกระใจใครหลายๆคนนะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับในคลิปนี้ว่าจะได้คำใดไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ